วันนี้มาตำอยู่ ทุ่งนา บรรยากาศ ทุ่งทง เดี๋ยวเราสิไปย่างเลาะหาเก็บผักก่อน สิมีผักอิหยังแหน่มากินกันค่ะ ต้มจืดไว้ก่อน ว้าย อ่อน แล้วถือมีดมาทำไมนะ ใหญ่มาก
ดูดีๆไหนไม่ดูดีๆมันมีเยอะอยู่นะ
อย่า ถึงว่ามีโน้ต
อย่าอะไรเยอะว่ามันมีเยอะอยู่นะ
อันนี้มะเขือยาว อุ้ยนี่ ผักหวานเป็นหมาก
ไม่เป็นไรเลย
ผักหวานเขามักไอ้ตัวแค่ตัวแค่
ที่กับต้น
นี่นี่เป็นพริก
มีคำผู้เฒ่าบอกฟังปูเราฟังแต่ที่แม่ได้ยิน
นี่เราปลูก
อันนี้เป็นปลาปลาตรงตรงแค่เลย
ตัวแค่ไว้ปลูกผักหวาน
ผักหวาน แต่อันนี้มันถ้าได้เกิดเพราะคุณกำลังเกิดเลยตัวผู้
อืม นี่ ผักไทย เดี๋ยวไปทำยัง
ไร้สารพิษ ไม่มีตัว
ได้หลาย อะโวคาโดเราใหญ่แล้ว
ไหน โอ้ไม่ได้กินมาเลย
ไม่จะได้กิน
นี่ต้นมะแขวง
ว่ามีเท่า
ต้นมะแขวง
แล้วต้องตัดเอาแข่งจากพ่วง
อ่อนๆเลยนะ
หาก่อน
ทางไหน
มีเยอะเลือกกินเอา อ๋อ นี่ไปกิน
ในสวนเขามีเยอะแยะเลยพี่น้อง
ไอ้นี่
มีแต่ผักมีประโยชน์ทั้งนั้น
ฉันย้ายเก็บไอ้ยอด อะไรนะยอดกระชายโอ้ยปากมือไป
อ่า มีกระชายหอม ใบเขียวเลียก็มี
เขาเรียกอะไร
มะแข้ง
ชีฝรั่ง
มะบวบ
กำลังเป็นดอกเต็มเลยโอ้ยปากกูจะหัก
อ่า ผักหวาน เต็มเลยผักหวานไปเลยต้นแค่ดอกแค่แบบนี้
ผักปังกำลังเกิด
ผักหวานบ้านก็มี
นี่เราผักไส้หรือ
กำลังหยอด
ยอดผักไส้ยอดผักบวบ
ผักไส้ก็มี
ไปละพี่ก็ได้ละ
เอาเท่านี้แหละ
ตำกัน
เดี๋ยวไม่ใช่กินไป
ตามสไตล์ที่จะทำกันนะ เราอยู่กลางทุ่งทำอะไรก็ได้ พอ มือนี้คก
หิน
คกหิน อืมบักนาว
อู้มันแม่นบ่ล่ะ มะนาว
กับบักนาวอะไรเนี่ย หมดซองเลยไหม แล้วก็จะใส่สักกระบวงหนึ่งนะ
น้ำตาล
ดูน้ำตาลเราใส่หมดนี้เลยเนาะ
ไม่ เยอะเยอะ
เนาะ ยังไม่ละลายเลย โอเค แล้วก็เอาลงไป
สวัสดีค่ะ มื้อนี้ พามากินตำตีนไก่ ใส่ขนมเส้น อยู่ทุ่งนา บรรยากาศข้างหลังเขานี่ก็สิเป็นป่าป่าพะยูง กะ มื้อนี้ก็มีผัก เขาไปย่างเก็บมานั่นล่ะ อันนี้ก็อยู่ในสวน อันนี้ก็อยู่ขอบสระ แซ่บๆกันเลย อันนี้ก็บักแข้ง มะเขือนี่อ่อนๆ อืม แต่ปอบพลอยๆเลย เริ่มกันเลย ใส่มือละบัดนี้ จัดระเบียบตีนก่อน กินตามจริงความลำบากมันกันในการแทะกระดูกเนี่ย นี่ดอกอัญชัน สดๆ บุ้งเลยค่ะลาวมาทั้ง ต้นเลย อืม ทำเองเฮ็ดเอง อืม มีคนแอบ คนแอบมากินด้วย อืม อะไรเหรอพี่น้อง มาลักอีกแล้ว อืม ลักไป อืม อันนี้ครับ เบิ่งเอาว่าแซ่บบ่แซ่บ อืม พริกขี้หนูสวนกับพริกจินดา แห้งมาเจอกัน ผักบุ้งเขาย่างไปเก็บ ในป่า พยุง ผู้หนึ่งก็วนอยู่ทางนอก มีแฟนคลับ อืม อ่อน โอ้ เผ็ดพี่น้องทำเลยอ่ะ เมื่อนี้กับพาไม่กิน เขาอยู่ทุ่ง ปลาไม่พยุง เป็นคนกินเผ็ดบ่ได้อยู่แล้วแห้งแต่ทรมานเจ้าของ ใส่พริก หลายแห้ง คลิปนี้กะ ขอจบไปเพียงส่ำนี้นะจ้า สวัสดีค่ะ มุกอะไร